เราชอบเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเราเอง เราชอบเวลาที่เราขับแล้วเราเจอแสงพระอาทิตย์ที่กำลังขึ้นขอบฟ้า เราอยากเจออย่างนั้นทุกๆที่ทุกๆเส้นทางที่เราไป ไม่ใช่เส้นทางเดิมๆ ภาณุวัฒน์ ไตรวัชราภรณ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อแม็ก อายุ 33 ปีนะครับ อาชีพปัจจุบันนี้ก็คือเป็นยูทูบเบอร์ครับ
ไปกันครับทุกคน เดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วนะครับเหนื่อยไหมโพล่า กลับบ้านกันนะครับลูก
ก่อนหน้าที่จะมาเป็นยูทูบเบอร์ผมทำเป็นพวกงานวิดีโอครับ เราก็ถ่ายเองก็ตัดต่อเองด้วยครับ ก็คือเราทำ production เองได้หมดเลย เราก็มีรถตู้คันเนี้ยอยู่กับผมมา 10 ปีแล้วคือใช้ส่งขนมมาตลอดเลย คือปกติเนี่ยผมไปส่งขนมเลยผมจะตื่นตั้งแต่ประมาณตีสี่ครึ่งตีห้าครึ่งนี่ออกบ้านละพอเราขับรถไปเนี่ยแสงพระอาทิตย์กำลังขึ้นขอบฟ้า จริงๆมันเป็นช่วงเวลาที่แบบเราอยากจะหยุดมองมันอะเนาะท้องฟ้าสวยๆอยากจะแบบชงกาแฟนั่งจิบซึมซับบรรยากาศดีๆ
ซึมซับ
แต่เราอยู่หลังพวงมาลัยอะเรารีบไปส่งของอะ
ไม่มีโอกาสได้ชื่นชมความสวยงามระหว่างทาง่เลย
ใช เราเห็นความสวยงามแต่ว่าเราไม่สามารถชื่นชมกับมันได้ เราโหยหาช่วงเวลาตรงนั้น มาตลอดเลยเพราะว่าเราเห็นพระอาทิตย์ขึ้นทุกเช้าแต่เราไม่มีโอกาสที่เราจะเก็บเกี่ยว ความสุขตรงนั้นน่ะ เราขับทุกวันเราก็แบบเริ่มผูกพันแล้วเราก็อยากไปเที่ยวมีฝันที่เราอยากจะมาทำรถ camper car นั่งรถไปผมก็จะคิดผมก็จะมองรถว่าจะจัดวางตรงไหนดียังไงดีอย่างเงี้ยที่ผมศึกษาแล้วเราเริ่มชอบพอเราชอบพอเราลงลึกมากๆเราเริ่มรักมันละ เราวิ่งเส้นทางเดิมๆทุกๆวันเนี่ยเป็นแสนกิโลแต่จริงๆแสนกิโลเนี่ยถ้าเรามาวิ่งบนถนนที่เราท่องเที่ยวอ่ะ ผมว่าผมไปได้ครึ่งโลกแล้วมั้งแต่คือเราวิ่งอยู่ที่เดิมๆรีบไปรีบกลับรีบไปรีบกลับเราก็แบบ เรา อยากจะเอาแสนกิโลนั้นน่ะมาต่อกันให้มันยาวๆมากกว่า
การไปคนเดียวกับหมาหนึ่งตัวรถหนึ่งคัน ซึ่งในสายตาคนอื่นๆ มันอาจจะลำบากก็ได้นะ มันอาจจะแบบยุ่งยาก มันอาจจะรู้สึกเหนื่อยหรือเหงาจังเลยอ่ะแต่ทำไมเราเลือกทำมันเรามีความสุขอะไรกับโมเมนต์ตรงนั้นนะ
ต้องบอกก่อนว่าผมเองเนี่ยทำงานที่บ้านเนี่ยเราไม่ได้เป็นรูปแบบที่เราไปทำงานบริษัทที่เราจะมีเพื่อนร่วมงานเราก็เลยรู้สึกชินกับการที่อยู่คนเดียวแล้วหลังๆมาเราก็เริ่มชอบแต่ไม่ใช่ว่าเราไม่ใช่คนไม่เข้าสังคมนะผมชอบเข้าสังคมชอบคุยกับคนเที่ยวอย่างที่ผมไปทริปเหนือมาเดือนนึงเนี่ยผมได้เจอคนมากมายได้รู้จักคนเพิ่มแล้วได้ไปเจอชาวปกากยอชาวเผ่าแล้วก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมอาหารของเขาเขาก็แบ่งปันหลายๆสิ่งมาให้เราแล้วเราก็แบ่งปันหลายๆสิ่งให้กับเขา อย่างแม็กเองเงี้ยไอตัวกันสาดที่รถเนี่ยเป็นจอโปรเจคเตอร์เพราะว่าเรามีความฝันที่เราอยากจะไปฉายหนังให้เด็กๆที่เขาอยู่ห่างไกลดูแม็กก็ได้ไปฉายให้เด็กๆบนเขาดูซึ่งอีกประมาณ20กิโลเขาจะติดชายแดนแล้วแต่พอณเวลานั้นที่เราไปฉายให้เขาดูจริงๆอ่ะไอที่เราจินตนาการมานั้นอ่ะมันเทียบไม่ได้เลยกับช่วงเวลาที่เราเจอกับเด็กๆเขาจริงๆอ่ะมันมีความสุขมากแล้วก็ เด็กๆนั่งดูหนังอยู่อ่ะ กำลังสนุกอ่ะเขาหันหน้ามามองเราอ่ะเขาถามเราว่า พี่จะกลับวันไหนคะ คือ มันสะเทือนใจนะคือเราอยากอยู่กับเขานานๆแต่เฮ้ยมันมีความสุขอะเรารู้สึกว่าแบบ เขารู้สึกดีเขารู้สึกมีความสุขเขาอยากให้เราอยู่กับเขานานๆอะมันเกินจินตนาการที่เราคาดไว้อะครับ จริงๆผมอยากให้ทุกคนได้ลองนะพอเราได้ไปเจอคนใหม่ๆเราไม่รู้เลยว่าจะเจอใครเราไม่รู้เลยว่าเราจะพูดคุยกันเรื่องไหนมันจะเป็นประสบการณ์ชีวิตให้เราได้ดีมากครับแต่ว่าจริงๆเราอยากให้ลองเปิดใจลองดูมากกว่าอาหารอะไรที่เราไม่เคยอยากกินหรือเพลงอะไรที่เราไม่เคยอยากฟังอะไรอย่างเงี้ย
อย่าให้อะไรมาจำกัดเรา
ใช่ เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือการให้กำลังใจตัวเองบางทีเรารู้แล้วแหละว่าเราชอบอะไรเรามีฝันเราอยากทำอะไรแต่ว่าบางทีจังหวะเวลาของเราอ่ะมันยังไม่เป็นลงล็อกตรงนั้นอ่ะเนาะพยายามเติมไฟให้กับตัวเองเอาไว้ถ้าเราชอบมันจริงๆถ้าเรารักมันจริงๆอ่ะผมเชื่อว่าเราจะเติมไฟให้กับมันได้ตลอด ด้วยสิ่งที่เราพบเจอประสบการณ์ที่เราเจอเนี่ยมันจะหล่อหลอมเราเหมือนความฝันนะไม่มีใครหรอกที่จะฝันแค่อย่างเดียว เราจะฝันไปเรื่อยๆตอนเป็นเด็กเราอาจจะฝันอยากเป็นนู่นนี่นั่นเนาะโตมาเราก็จะเริ่มฝันอย่างอื่นขยับไปเรื่อยๆเหมือนกันนะตอนนี้ผมฝันที่อยากจะทำรถ camper car ขับรถเดินทางท่องเที่ยวแต่ว่าอนาคตถ้าผมไปเจอประสบการณ์อะไรใหม่ๆอาจจะเปลี่ยนความคิดผมก็ได้ผมอาจจะมีความฝันใหม่ขึ้นมาก็ได้ครับซึ่งเราเองก็ไม่รู้เราเองก็ยังไม่ได้วาดเอาไว้ ให้เส้นทางที่เราเดินทางไปเนี่ยมันเป็นน้ำหมึกเป็นสีที่มันจะวาดให้กับเรามากกว่าเราจะมองเห็นเยอะว่าโลกเรามีอะไรอีกเยอะแล้วเราฝันที่เราอยากจะทำอะไร อยากจะบอกว่าอย่ารอถ้าเรารู้สึกว่าเราทำได้แต่ว่าเรายังต้องติดตรงนั้นตรงนี้ถ้าหากว่าเราปลดล็อกมันได้ล่ะรีบทำเพราะว่าเราไม่รู้ว่าชีวิตเรามันจะยืนยาวแค่ไหนไม่ใช่ว่าพอเราไม่มีเวลาเราจะ ดับไฟ ว่าไม่ทำแล้ว ไม่มีเวลาแล้วทำไม่ได้ทำเลย ลงมือทำ อยากทำ camper car เนี่ยจริงๆก็คือยังสนุกกับตรงนี้อยู่คืออย่างปีนี้ผมก็อยากที่จะลงใต้ลงไป3จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็ถ้าเกิดประเทศเปิดเมื่อไหร่ก็อาจจะขับรถออกนอกประเทศอาจจะเริ่มจากใกล้ๆอาจจะไปลาวเขมรพม่าถ้าเปิดมากกว่านั้นก็อาจจะขึ้นเวียดนามขึ้นจีนก็อยู่ที่เส้นทางที่เขาเปิดครับ